XOXO XOXO.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำ IDW โดยใช้โปรแกรม Arcmap10 นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราเปิดข้อมูลที่ชื่อว่า Spot ขึ้นมาค่ะ และข้อมูล Province ค่ะ ต่อไปเราจะทำ IDW นะคะ ให้ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Spatial Analyst Tool ค่ะ ไปที่ Interpolation เลือกเครื่องมือ IDW ค่ะ
ฟ้ารูปภาพที่อีแนนให้หาตอนตอนมา
ในช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เราเลือกชั้นข้อมูล Spot ค่ะ
เราเปลี่ยนใหม่ปะล่ะ
ในช่อง Set Value Field นะคะ
เนี่ย
ให้เราเลือก Elevation ค่ะ ในช่อง Output Raster นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกและตั้งชื่อค่ะ
มาของแนนมันไม่มีภาพอะตำบลอะ เอาตำบลนี้ได้ไหม
ในช่อง Output Cell Size นะคะ ให้เราใส่ค่าขนาดพิกเซลเท่ากับ 40 ค่ะ
ฮะ
จากนั้นคลิก Environment ค่ะ
เอาเปลี่ยน
ในช่อง Processing Extent นะคะ ให้เราเลือก Same as Layer Province ค่ะ จากนั้นให้เลือก Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask ให้เลือก Province ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ
มันจะทำรูปแบบนี้
เราก็จะได้ผลลัพธ์การทำ IDW ขึ้นมานะคะ ต่อไปจะเป็นการปริมาณค่าช่วงโดยใช้วิธี Natural Neighbor ค่ะ ใช้ข้อมูล Spot และ Province นะคะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Natural Neighbor ค่ะ ในช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เราเลือกชั้นข้อมูล Spot ค่ะ ในช่อง Set Value Field นะคะ ให้เราเลือก Elevation ค่ะ ในช่อง Output Raster นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกและตั้งชื่อค่ะ ในช่อง Output Cell Size นะคะ ให้เราใส่ค่า 40 ค่ะ จากนั้นไปคลิกที่ Environment ค่ะ เลือก Processing Extent นะคะ เลือก Same as Layer Province ค่ะ จากนั้นเลือก Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask ให้เลือก Province ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ การประมาณค่าช่วงโดยวิธี Natural Neighbor แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Spline ค่ะ ใช้ข้อมูล Province และ Spot ค่ะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox นะคะ เลือกเครื่องมือที่ชื่อ Spline ค่ะ ในช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เราเลือกชั้นข้อมูล Spot ค่ะ ในช่อง Z Value Field นะคะ ให้เราเลือก Elevation ค่ะ ในช่อง Output นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกแล้วตั้งชื่อค่ะ ในช่อง Output Cell Size นะคะ ให้เราใส่ค่าขนาดของพิกเซลเป็น 40 ค่ะ ช่อง Spline Type นะคะ ให้เราเลือก Regularize ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Environment ค่ะ เลือก Processing Extent นะคะ เลือก Same as Layer Province ค่ะ จากนั้นเลือก Raster Analysis ในช่อง Mask เลือก Province ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ
มีใครไปบ้าง
ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงแบบ Spline นะคะ ในรูปแบบที่ 1 ค่ะ Regularize ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการประมาณค่าช่วงโดยวิธี Spline รูปแบบที่ 2 คือ Tension ค่ะ ใช้ข้อมูล Province กับ Spot นะคะ ไปที่เครื่องมือ Spline ค่ะ ในช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เลือกชั้นข้อมูล Spot ค่ะ ในช่อง Z Value นะคะ ให้เราเลือก Elevation ค่ะ
สงสาร
ในช่อง Output Raster ให้เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกและตั้งชื่อนะคะ Output Cell Size ให้ใส่ค่า 40 ค่ะ ในช่อง Spline Type นะคะ ให้เราเลือก Tension ค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ Environment ค่ะ เลือก Processing Extent นะคะ เลือก Same as Layer Province ค่ะ จากนั้นเลือก Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask ให้เลือก Province ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงแบบ Spline แบบวิธีที่ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Kriging ค่ะ ใช้ข้อมูล Province และ Spot นะคะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Kriging ค่ะ ในช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เลือกชั้นข้อมูล Spot ค่ะ ในช่อง Z Value Field นะคะ ให้เลือก Elevation ค่ะ ในช่อง Output Surface Raster นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึก แล้วตั้งชื่อค่ะ ในช่อง Output Cell Size นะคะ ให้ใส่ค่า 40 ค่ะ จากนั้นให้คลิก Environment ค่ะ เลือก Processing Extent ค่ะ เลือก Same as Layer Province นะคะ จากนั้น Raster Analysis เลือก Province ค่ะ จากนั้นให้คลิกโอเคได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะได้ผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงโดยวิธีการ Kriging นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประมาณค่าช่วงโดยวิธี Trend ค่ะ ใช้ข้อมูล Spot และ Province นะคะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Trend ค่ะ
ใครจะเอาอะไรเปล่าเดินมา ใครจะเอาอะไรไหมเดินไป
ช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เลือก Spot ค่ะ ช่อง Z Value Field นะคะ ให้เลือก Elevation ค่ะ ช่อง Output Raster นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกและตั้งชื่อค่ะ
เจียวมาทำไมเอาดิ
ช่อง Output Cell Size นะคะ ให้ใส่ค่า 40 ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Environment ค่ะ เลือก Processing Extent นะคะ เลือก Same as Layer Province ค่ะ จากนั้นเลือก Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask ให้เลือก Province ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงโดยวิธี Trend นะคะ ต่อไปนะคะ การจะเป็นการประมาณค่าช่วงโดยวิธี Topo to Raster นะคะ ใช้ข้อมูล Spot และ Province นะคะ และไปเปิดข้อมูล Contour ค่ะ และข้อมูล Stream ค่ะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox นะคะ เลือกเครื่องมือ Topo to Raster ค่ะ ช่อง Input Feature Data นะคะ ให้เลือกชั้นข้อมูลขึ้นมาค่ะ
มีตัวเล็กอย่างนี้
และกำหนดค่าตามนี้นะคะ
อืม มองไม่เจอ
ในช่อง Output Surface Raster นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกและตั้งชื่อค่ะ
ถามเราด้วยว่าเป็นไรเป็นไร ถามเราว่าเป็นไรเป็นไร
ช่อง Output Cell Size นะคะ ให้ใส่ค่าขนาดพิกเซลเท่ากับ 40 ค่ะ
เปิดภาพไม่ได้วะ
จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ
อ้าวบอกเป็นไรเนี่ย
เราก็จะได้ผลลัพธ์การประมาณค่าช่วงแบบ Topo to Raster แล้วนะคะ
เดือนยังไม่ไปเลย
ต่อไปนะคะจะเป็นการสร้าง TIN ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox นะคะ
มัก
เลือก 3D Analyst Tool ค่ะ เลือก TIN Management ค่ะ
ดู
เลือก Create TIN ค่ะ
แล้วตอนนี้ฝนอยู่ไหนไปนู่นไปนี่แล้ว แล้วเราไม่มี
ในช่อง Output TIN นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกค่ะ และตั้งชื่อค่ะ ในช่อง Input Feature Class นะคะ ให้เราเลือกชั้นข้อมูลค่ะ
กระเป๋าตังค์เขาก็ไม่เอา
และปรับค่าตามนี้นะคะ
เออจะไปเที่ยวไหนได้วะบัตรประชาชนบัตรประชาชน ไม่ใช่เรื่อง นั่งสอนวิชาอะไร เขาไม่ได้ทำอะไรเลย กูมาทำอะไรก็ไม่รู้ กูเหงาเหงาคนเดียวกูเหงา มิเกลอันบ็อก
จากนั้นให้คลิกตรงนี้นะคะ จากนั้นคลิกโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์การสร้างตินนะคะ ก็เสร็จสิ้นเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
キキキヨミキキキヨミ。
초코머핀.